มาติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าการเมืองหลังจากนี้จะมีอะไรร้อนๆอีกหรือเปล่า
อืมครับ
ว่ากันว่าให้จับตาวันที่ 10 ตุลาคม
10 ก็คือพรุ่งนี้ฮะ
จริงด้วย
10 คือพรุ่งนี้
<laughs> เพราะว่าคือคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ
เออนะฮะ
บอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชน แล้วบอกว่าสิ่งที่จะมาแถลงเนี่ยเป็นข้อมูลที่ใช้คำว่าเซอร์ไพรส์
อืม
คาดไม่ถึง
เขาบอกว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่หายนะ
ใช่โอ้โหอันนี้คือคุณไพบูลย์พูด
อืม คุณพูดใช้คำนี้คุณพูดใช้คำนี้เลยอืม
เราไม่ได้พูดนะแล้วบอกว่าข้อมูลเนี่ยคืออาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยถึงขั้นยุบพรรคเลยก็ได้
อุ๊ย อืม
ซึ่งก็คงจะต้องติดตาม เพราะว่าก็มีหลากหลายความเห็นนะคะ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าพาไปฟังจากคุณนี้กันก่อนนะคะ คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ จากพรรคเพื่อไทยเนาะก็บอกว่าพรรคเนี่ยไม่ได้วิตกกังวล
ครับ
และจากการประชุมพรรคเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะคือส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องตลกนะ ถ้าจะยุบพรรคจริงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ เช่นเดียวกับประเด็นการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีทั้งหมดก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของรัฐสภา นายสมคิดเนี่ยบอกว่าอย่าสร้างกระแส อย่าทำให้ประชาชนสับสน และยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าทำงานต่อเหมือนเดิมค่ะ
พรรคเพื่อไทยไม่ได้วิตกกังวลเรื่องดังกล่าว เพราะฉะนั้นการที่ให้ข่าวแล้วสับสนเนี่ย ทำให้พี่น้องสับสน เหมือนว่าจะไปไล่นายกออก ผมเรียนนะท่านนายกยังเดินทางไปที่ <coughs> สาธารณประชาชนลาวอยู่ ประชุม AEC อยู่ เรื่องนี้ไม่มีผลแล้วก็ไม่มีเหตุอันใดเลย ที่จะต้องมีเรื่องเกิดขึ้นพรุ่งนี้ ยืนยันว่าเรายัง <coughs> ไม่ได้คิดอะไรและไม่ได้วิตกกังวลอะไรเลย แล้วก็ขำโดยซ้ำไปว่าให้ข่าวได้ยังไงว่าจะเปลี่ยนตัวนายก พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนก อย่าไปตกใจเอ้ยพรุ่งนี้7 โมงมันจะมีอันเป็นไปไม่มีหรอกครับพรุ่งนี้ตื่นมากินกาแฟมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ
คุณสมคิดบอกว่าไม่มีอะไรอย่ามาทำให้ประชาชนตื่นตระหนกนะคะแต่มาฟังอีกฝั่งหนึ่งนะคะนายสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาตอบโต้นะบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้เกียรตินายไพบูลย์นะคะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องตลกและมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนค่ะบอกด้วยว่านี่เป็นแค่
อืม ครับ
episode 1หรือว่า EP 1 เท่านั้น
ครับ
แล้วท้ายที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ทางนายสามารถบอกว่าก็มีความเป็นไปได้
ต้องให้เกียรติท่านไพบูลย์ คือประเด็นอย่างที่ผมบอกว่าพรุ่งนี้มีแน่นอนไม่มีไม่เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์แน่นอน แล้วก็ เป็นเหตุ ที่จะสะเทือนการเมืองนะครับ ที่เขาบอกว่าตุลาคมนี้เนี่ย มีเหตุที่จะสะเทือนการเมืองแน่นอน แต่ต้องให้เกียรติคุณไพบูลย์
เปิดมาแล้วจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูใช่ไหมครับ
ครับ ไม่มีล้มหรอกครับแล้วคือมีเปิดแน่นอน ไม่มีไม่เปิดเอางี้ดีกว่า หนังเก่าไม่เก่าหรอกครับ เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่เคยถูกล้ม ไม่เป็นไรก็ถ้าขำก็ตั้งรับให้ดี อย่างที่ผมบอกวันนี้ผมตามหาเนี่ยหายไปไหนอ่ะ ก็เขาบอกว่าเขานั่งขำแต่ตามหาคนหายไม่ตามหา แล้วคนที่หนีหมายจับ ไม่ขับไล่หน่อยเหรอ?